เอยทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรทำเลย ผมจะไปเล่นป๊อปเด้ง ซึ่งผมยังไม่ได้ทำให้ทุกคนดูเลย แต่คุณอาจจะอึ้งเลย ถ้าผมเล่นป๊อปเด้ง โอเค บันทึก ตกลงเฮ้ยบันทึกหมดแล้ว มาป๊อปเด้ง มันจะมีอะไรมาขวางผม แต่ผมจะใช้อันที่สองกดมาป๊อปเด้ง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยไอ้เอ้ยป๊อปเด้งป๊อปเด้งอันไหนอะป๊อปเด้งเอาอยู่นี่โอ้ยไปมาเนี่ยผมกดได้1,000แล้วโอ้มานั่นไงมาแล้วมาแล้วป๊อปเด้งแล้วทุกคนมาไป <laughs> เอาตอนนี้ทำไมประเทศนั้นได้เยอะกว่าเราเราต้องสู้ให้ได้ต้องสู้ประเทศไทยต้องสู้ไทยสู้อะไรวะกรีนแลนด์ไทยสู้กรีนแลนด์ให้ได้นะท้าทายไหมล่ะไม่สิผมได้หมื่นตอนไหนวะ ขอดูหน้าหมูเด้งก่อนสักแป๊บหนึ่งได้ไหม เอ๊ะหน้าหมูเด้ง เอ้ยมันค้าง เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก หน้าหมูเด้ง โกงไหมล่ะ โกงไหม ไทยจะแพ้ อินเดียไม่ได้นะเว้ย ไทยต้องชนะดิ ไทยต้องชนะแน่นอน ใครเห็นคลิปนี้ กดไลค์ด้วยเพื่อทำให้ประเทศไทยชนะ ใช่ กดไลค์เพื่อทำให้ประเทศไทยมาและคอมเมนต์สัก สองอันก็ได้ เพื่อให้ประเทศไทยชนะ ไม่อยากได้อันดับ2เว้ย อันดับ1ต้องมา มันไม่ขึ้นเลยด้วย <laughs> มันไม่จริง ใช่ไหม ประเทศไทยยังไม่ยอมแพ้ สู้สู้ สู้ สู้ให้เยอะ แล้ว ทำให้ได้เพื่อน แป๊บนึง ผมขอไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวผมกดค้างไว้เลยโอเค ไปละ หมูเด้งหายผมกลับมาจากกินข้าวปุ๊บ หมูเด้ง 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 ไม่เป็นไรเราจะสู้ โอเค ถึงนี่จะเป็นคลิปที่น่าเบื่อแต่ได้สาระนะ หมูเด้ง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  หมูเด้งเฮ้ยเมียวเมียว เมียวอย่าเมียวอย่าขวด เฮ้ย เฮ้ยเมียวอย่าไอ้แมว ไอ้แมวเฮ้ย ไอ้ แมว โอเคเป็นยังไงบ้างเอ้า60,000ล่ะ โอเค เอา ชิปโอเค กดแบบคนปกติเขาทำดีกว่า เดี๋ยว กดหลายมือ เฮ้เฮ้เสียงฟินเหมือนกดค้างเลยครับ จะเปิดประตูไร้แมวอ่ะ เย้ จะได้แสนแล้ว ดีใจกับผมหน่อย ไม่นะ ค้าง ค้าง เฮ้ย โอเค เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว ผมหยุด หยุดได้แล้ว หยุด ค้างที่เบ๋ Google ดอทเด้ง เฮ้ย หมูเด้งเนี่ยก็ดื้อจริง นะ 30,000 ได้ไง ผมจะสู้ ทำไมเป็น 30,000 วะ เฮ้ย หยุดเล่นเถอะครับ ผมว่าหยุดเล่นเถอะ
รู้หรือยัง หมูเด้งไม่ใช่ฮิปโปธรรมดา แถมเป็นญาติกับวาฬอีกด้วย นั่นก็เพราะว่าเจ้าฮิปโปเด็กหน้าหมั่นเขี้ยวตัวนี้เป็นฮิปโปโปเตมัสแคระ ซึ่งตัวเล็กตะมุตะมิกว่า
แต่แบบโอ้ มิสเตอร์บีสลงคลิปใหม่ แค่นี้แหละ